ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ ของชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์ชอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิสิทธิ์บัญชาพัฒนศักดา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ในสังกัดศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร